สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาบีบน้ำมันผิวมะกรูดสกัดเย็นกันค่ะ ผิวมะกรูดนี่นะคะ เป็นผิวมะกรูดที่เพื่อนบ้านนะคะ เขาอยากได้น้ำมัน มะกรูดสกัดเย็น เขาก็เลยนำผิวมะกรูดเนี้ยค่ะ มาขอให้บีบให้ เราซึ่งเรายังไม่ทันได้บอกนะคะ ว่าต้องเตรียมพืชยังไง เพื่อนบ้านก็บอกว่าตากแห้งมาให้เรียบร้อยแล้ว คือที่จริงอะค่ะ การบีบน้ำมันทำน้ำมันสกัดเย็นเนี่ย เครื่องจักรที่ดี เครื่องบีบน้ำมันที่ดีเนี่ยสำคัญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การเตรียมพืชหรือพืชเนี่ยจะต้องดีด้วย ในคลิปนี้นะคะ จะทำให้ดูว่า ถ้าเราไม่ได้บอกเพื่อนบ้านว่าต้องเตรียมผิวมะกรูดยังไงเนี่ย เขาจะเตรียมมาให้ยังไง ในความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยก็คิดว่า อ่า ผิวมะกรูดถ้าแห้งจะมีน้ำมันบีบได้น้ำมันออกมา อันนี้เขาไปตากแดดค่ะ คือตากแดด แดดแรงมาก ทำให้น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในผิวมะกรูดเนี่ยค่ะระเหยออกไป แล้วผิวมะกรูดที่ได้ค่ะก็ดำ น้ำมันที่ได้นะคะก็จะออกสีดำแบบ แนว สีเข้ม มันจะไม่เขียว ปกติแล้วเนี่ยในการตากผิวมะกรูดเนี่ยค่ะ ผิวมะกรูดเนี่ยเขามีน้ำมันหอมระเหยเยอะ ซึ่งเราไม่ควรที่จะตากแดด หรือถ้าตากแดดก็อาจจะเป็นแดดช่วงเช้า แดดเบาๆอะค่ะ แล้วก็เอามาผึ่งในร่ม ซึ่งเรียกว่าตากผึ่งลม ผึ่งลมดีกว่า ที่จะเอาไปผึ่งแดดนะคะ ผึ่งลมให้แห้งแล้วยังเขียวอยู่ ถ้าผิวมะกรูดยังเขียวอยู่อะค่ะ น้ำมันที่ได้ก็จะเป็นสีเขียวสวย แล้วก็มีกลิ่นหอม ผิวมะกรูดที่เพื่อนบ้านทำมาให้เรานะคะ ก็คือมันโดนแดดละ เหมือนต่อมไขมันมันระเบิดไปละ มันแห้ง น้ำมันที่ได้ก็ออกสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ยังได้น้ำมันค่ะ ผิวมะกรูด ถือว่าได้น้ำมันเยอะพอสมควร เคยบีบได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ